สวัสดีครับ ผมบีมฟอร์ดปทุมนะครับ พบกับผมก็จะไม่พลาดการรีวิวเช่นเคย ส่วนเจ้ากระบะที่อยู่หลังผมนี้คือกระบะรุ่น XLT 4 ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาราคาค่าตัวอยู่ที่ 857,000 บาท ส่วนเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 92,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะครับ
งั้นเราไปดูชิ้นงานตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ สี two-tone สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวม้า ชิ้นงานที่ 2 จะเป็นตัว Ranger อะคริลิกนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD สีแดง พร้อมกับไฟ LED 3 ดวง ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้คือเป็นไฮไลท์เลย ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้า Hamer ตัวนี้จะเป็นรุ่น King Series นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกันแข้ง กันแข้งตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวกันชนหน้า พร้อมห่วงลากจูงสีแดง ป้ายทะเบียนตัวนี้จะปรับกระดกได้นะครับ ต่อมาก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไฟหน้านะครับ ตัวนี้ไฟหน้ามาแต่ง พร้อมคีบ3คีบ Daily Eye ตัวนี้ Eye เป็น Daily Eye สีฟ้านะครับ ไฟ Daytime วิ่งกลางวัน ส่วนตัวกันชนหน้านี้ก็มีตัว ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ เราจะมาต่อที่ชิ้นงานด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วเห็นหมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแม็ก ตัวนี้แม็กขอบ 18 นะครับ ลายมาเบลขีดแดง มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับซียางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ ต่อมาเป็นครอบโลโก้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน เบ้ารองมือ กันศาสตร์ราวหลังคา ตัวนี้ผมก็ใส่ให้ได้นะครับ ต่อมานี้เป็นฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นความหนาบางเท่าไหร่ ครอบฝาถังน้ำมัน ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบ้ากันรอย ต่อชิ้นงานด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นกันชนหลัง Outlander นะครับ พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง บอลลากเรือนะครับ ไฟถอยเป็น LED นะครับผม ตัวนี้คือไฮไลท์เลย ตัวนี้จะเป็น กล้องเข้าโลโก้นะครับ ตัวนี้จะขึ้นแสดงหน้าจอที่ในตัวรถเราเลยเวลาถอย เป้ากันรอยกระบะปลายดาบตัวนี้รองมือนะครับ เป้ากันรอยรองมือ ครอบไฟท้าย
เป็นไงบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมแต่งให้ดูในวันนี้ ชอบสไตล์ไหนแต่งสไตล์ไหนก็แจ้งผมได้นะครับสำหรับคันนี้มีชุดแต่งฟรีรอบคันส่วนลดช่วยดาวน์ ถ้าสนใจก็โทรหาผมได้ 092-276-3689 ผมบีมฟอร์ดปทุมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ